สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งในอาณาจักรอยุธยา วัดแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น และที่นี่คือวัดพระราม วัดพระราม เป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชวัง ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดใหญ่ที่กว้างขวาง มีพระปรางขนาดใหญ่เห็นเด่นชัดแต่ไกล องค์พระปรางก่อด้วยอิฐสอปูน เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นที่นิยมทำเป็นพระปราง ในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตกล่าวว่า สมเด็จพระราเมศวรทรงสร้างวัดนี้ขึ้นในปีพุทธศักราช 1912 เป็นบริเวณถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งเป็นพระบิดา ในช่วงเวลานั้น สมเด็จพระราเมศวรทรงครองราชย์ได้แค่เพียง1 ปี จึงสันนิษฐานว่าไม่ได้สร้างต่อให้แล้วเสร็จ เนื่องจากมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินให้กับสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1 หรือขุนหลวงพะงั่ว แห่งราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระราเมศวรจึงกลับไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองละโว แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่า วัดพระรามสร้างเสร็จในสมัยใด แต่มีข้อสันนิษฐานว่าคงสร้างต่อในสมัยที่สมเด็จพระราเมศวรเสวยราชครั้งที่สอง หรืออาจจะสร้างแล้วเสร็จในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ระหว่างปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 พร้อมทั้งขนานนามว่าวัดพระราม พระปรางองค์ใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม สูงแหลมขึ้นไปด้านบน ทางด้านทิศตะวันออกมีพระปรางองค์ขนาดกลาง ส่วนทางตะวันตกทำเป็นซุ้มประตู มีบันไดสูงจากฐานขึ้นไปทั้งสองข้าง มีมุมปรางประกอบด้วยรูปสัตว์หิมพานต์ มีปรางขนาดเล็กตั้งอยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้รอบๆปรางขนาดเล็กมีเจดีย์ล้อมอีก4ด้าน นอกจากนี้ยังมีเจดีย์เล็กบ้างใหญ่บ้างอยู่รอบๆองค์พระปรางประมาณ 28 องค์ และมีวิหาร 7 หลัง ภายในพระปรางค์เจาะเป็นกุ มีภาพเขียนพระอดีตพุทธประทับนั่งขัดสมาธิบนฐานดอกบัวเรียงกันเป็นแถวในแนวนอน วิหารขนาดใหญ่ อยู่ทางด้านหน้าวัด ทางทิศตะวันออกของพระปรางค์ วิหารองค์นี้ยังเหลือซากให้เห็นลักษณะและขนาดอยู่ โดยรอบและเสากลมใหญ่แต่งเหลี่ยมสูงเกือบถึงบัวหัวเสา เป็นวิหารที่เชื่อมต่อกับพระปรางค์องค์ใหญ่ เดินถึงตรงระเบียง นอกจากนี้ยังมีวิหารเล็ก วิหารน้อย อยู่รอบๆองค์พระปรางค์ภายในวัด พระอุโบสถ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระปรางค์ประธาน ในแนวแกนเดียวกัน ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีมุขหน้าหลัง มุขหลังเชื่อมต่อกับแนวระเบียงคดที่ล้อมรอบปรางค์ประธาน ฐานชุกชี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ปัจจุบันพระอุโบสถเหลือร่องรอยหลักฐานคือส่วนฐานของอาคาร ช่องทางประตูเข้าออก และเสาลมภายในอาคาร ระเบียงคดตั้งอยู่บริเวณพื้นที่โดยรอบปรางค์ประธาน ลักษณะแนวกำแพงก่ออิฐถือปูนสองชั้น ล้อมรอบปรางค์ประธาน หลังคาระเบียงคดเป็นโครงไม้มุงกระเบื้อง ปัจจุบันชำรุดพังทลายจนหมด เหลือเพียงร่องรอยผนังช่องคูหาเท่านั้น แนวระเบียงคดนี้เชื่อมต่อมุขท้ายของพระอุโบสถและพระวิหาร ตามรูปแผนผังสมัยอยุธยาตอนต้น บริเวณผนังระเบียงคดปรากฏแท่นประดิษฐานพระพุทธรูป องค์พระพุทธรูปหันพระพักตร์เข้าสู่องค์พระปรางค์ประธาน บึงพระราม หรือเดิมเรียกว่าหนองโสนหรือบึงชีชัน เป็นหนองน้ำหรือบึงขนาดใหญ่กลางเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตบึงแห่งนี้เป็นชุมชนโบราณมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา วัดพระรามได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลายต่อหลายครั้งในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป โดยครั้งที่บูรณะในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งมีการระบุไว้ในพระราชพงศาวดารหลายฉบับกล่าวว่า เป็นการเริ่มบูรณะเป็นครั้งแรก ส่วนการบูรณะครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2284 สมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งถือว่าเป็นการซ่อมแซมครั้งใหญ่ที่กินเวลากว่า 1 ปี ฝากท่านผู้ชมกดไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่โบราณสถานน่ารู้กับครูพละน่ารักครับ